เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับเจอกับนพ Stock Focus กันนะครับสวัสดีครับนพ
สวัสดีครับพี่มนต์สวัสดีครับไบร์ท SET Index สัปดาห์ที่แล้วก็ปรับตัวขึ้นเกือบ 1% นะครับจากความหวังเรื่องของการค้าเนี่ยการเจรจาเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยที่ช่วยหล่อเลี้ยงตลาดอยู่นะครับ ว่าเราเนี่ยน่าจะได้อัตราภาษีที่ลดลงมาใกล้เคียงกับเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยยังถือว่าดีอยู่นะครับแล้วก็หุ้นไทยเนี่ยยังถือว่า laggard ก็ทำให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังซื้อสุทธิอยู่ต่อเนื่องเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 แล้วค่าเงินบาทเราก็ถือว่าแข็งค่านะครับแข็งค่าสุดในรอบ 10 เดือนแต่ระดับที่ 32.1 บาทต่อดอลลาร์ก็ทำให้ตั้งแต่ต้นเดือนนี้เนี่ยนักลงทุนต่างชาติก็ซื้อสุทธิไปแล้ว 12,000 ล้านบาท สำหรับภาพรวมสัปดาห์ที่แล้วก็มีเรื่องของงบแบงก์ด้วยที่ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ก็หนุนให้มีแรงซื้อเก็งกำไรในระยะสั้นเข้ามาโดยเฉพาะหุ้นที่คาดหวังว่างบไตรมาส 2 เนี่ยจะออกมาดีนะครับโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มที่เป็นพวก real sector ต่างๆแต่อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยผมคิดว่าตลาดเนี่ยเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญก็ขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยหลักนะครับปัจจัยแรกก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของ สงครามกับไทยกับกัมพูชานะครับก็มีข้อผิดพลาดกันแล้วก็ยกระดับขึ้นแต่อย่างไรก็ดีก็มีข่าวดีช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าทั้ง2ประเทศเนี่ยก็เจรจาหยุดยิงเริ่มมีผลวันนี้นะครับแต่ว่าผมสังเกตข่าวเช้านี้เนี่ยก็มีการยิงร่างปรับลายนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นข่าวที่มีนัยสำคัญเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยก็ ตัวเรื่องของการเจรจาเนี่ย การค้าเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับเพราะว่าเรื่องของการหยุดยิงเนี่ยถือว่าเป็นเงื่อนไขหนึ่งของการเจรจาการค้าเพราะว่าทรัมป์เองเขาบอกว่าจะไม่มีการตกลงการค้ากับประเทศที่มีการสู้รบกันอันนี้ก็ต้องติดตามทั้ง2เรื่องนี้นะครับเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องของการเจรจาการค้าว่าเราจะได้ข้อตกลงหรือไม่นะครับในช่วงวันที่1สิงหาคมก็เป็น deadline แล้วสำหรับแนวรับสัปดาห์นี้เราประเมินไว้ที่ 1,200 ถึง 1,205 จุดนะครับแนวต้านจะอยู่ที่ 1,230 จุดถ้ามีพัฒนาการในเชิงบวกเนี่ยก็อาจจะทำให้ทะลุระดับ 1,230 จุดได้ก็จะเล็งเป้าหมายถัดไปที่บริเวณ 1,250 จุดนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยด้วยความไม่แน่นอนในเรื่องของการ เจรจาการค้าแล้วก็ความไม่สงบในเรื่องของไทยกัมพูชาเนี่ยก็อาจจะทำให้หุ้นขนาดใหญ่นะครับแล้วก็หุ้นที่มีแนวโน้มกำไรเติบโตแล้วก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่อง2เหตุการณ์นี้เนี่ยผมคิดว่าก็น่ามีความน่าสนใจในระยะสั้น เราจึงแนะนำหุ้นที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับตัวแรกที่แนะนำคือ ADVANC ครับเพราะว่างบไตรมาส2เนี่ยคาดว่าจะออกมาดีนะครับมีกำไรสุทธิเกือบ 11,000 ล้านบาทก็เติบโต 27% year on year แล้วก็ 3% quarter on quarter หลักๆก็มาจากจำนวนผู้ใช้บริการที่เพิ่มขึ้นARPU ก็ดีขึ้นด้วยนะครับรวมถึงประสิทธิภาพด้านต้นทุนก็ดีขึ้น ตัวนี้เนี่ยนอกจากจ่ายเงินปันผล ด้วยนะครับในระหว่างกาลเนี่ยเราคาดว่าจะจ่ายเงินปันผล 5 บาท 80 สตางค์ต่อหุ้นก็คิดเป็นยิวประมาณสัก 2% เราให้เป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่ 319 บาท แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ 282 บาทครับ อีกตัวหนึ่งเป็นหุ้นขนาดใหญ่เหมือนกันก็คือ CPALL นะครับ CPALL เนี่ยเราคาดว่างบไตรมาส 3ขออภัยครับงบไตรมาส 2เนี่ยจะอยู่ที่ 6,600 ล้านบาท ก็เติบโต 6% year on year แต่ว่าจะลดลง 13% quarter on quarter นะครับการเติบโต year on year เนี่ยมาจากการขยายสาขาแล้วก็ยอดขายเติบโตได้นะครับ แต่ว่าการลดลง quarter on quarter เนี่ยมาจากเรื่องของปัจจัยฤดูกาล ตัว CPALL เนี่ยถือว่าเป็นหุ้นใหญ่ที่ยัง laggard นะครับ แล้วก็บริษัทเนี่ยก็อยู่ระหว่างการซื้อหุ้นคืนอยู่นะครับ จนถึงเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ในแง่ของ valuation เนี่ยก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ forward PE ปีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 14.4 เท่า ส่วนปีหน้าจะลดลงเหลือ 12.9 เท่าครับ เราให้เป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่ 51 บาท แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ 44.5 บาทครับ สำหรับผลตอบแทนของหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับคือ FM นะครับติดลบไป 1.5% แต่ว่าตัว Prima Marine เนี่ยเป็นบวก 1.6% ก็ส่งผลให้ผลตอบแทนของหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วเฉลี่ยเป็นบวกเล็กน้อยบวก 0.1% แต่ก็น้อยกว่าเซ็ตนะครับเซ็ตขึ้นมาเนี่ยบวก 0.9% ครับสำหรับ ปัจจัยที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้มีค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อย่างแรกก็คงจะเป็นเรื่องของการประชุมเฟดนะครับในวันที่ 29 ถึงวันที่ 30 กรกฎาคม แล้วก็จะมีการประชุม BOJ ในวันถัดไปวันที่ 30 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ก็ทั้งคู่เนี่ยคาดว่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ตามเดิมนะครับ ประการที่2เนี่ยก็อยากให้ติดตามในเรื่องของตัวการเจรจาการค้านะครับของไทยเราเองก็น่าติดตามว่าเราจะได้อัตราภาษีที่เท่าไหร่จะลดลงหรือไม่นะครับ แล้วก็รวมถึงจีนด้วยเพราะว่าจีนเนี่ย ก็จะมีการ เจรจากับสหรัฐในสัปดาห์นี้เหมือนกันที่กรุงสต็อกโฮล์มนะครับประเทศสวีเดน อันนี้เนี่ยก็คงจะมีการคาดหมายกันนะครับว่าน่าจะมีการขยายเวลา เพราะว่าเดิมเนี่ยเขาจะสิ้นสุดตัว deadline เนี่ยวันที่ 12 สิงหาคม น่าจะมีการขยายเวลาออกไปนะครับ ถ้ามีการขยายเวลาออกไป หรือมีความคืบหน้าเชิงบวกเนี่ยก็น่าจะส่งผลดีกับตลาดหุ้นไทยได้ด้วยนะครับ ประการที่3เนี่ยก็คงต้องติดตามนะครับว่าหลังจากที่การหยุดยิงแล้วระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยการเจรจาจะมีความคืบหน้าในเชิงบวกหรือไม่นะครับ ก็ติดตามวันนี้แล้วก็วันที่ 1 สิงหาคมที่จะมีการ หารือกันทั้งสองฝ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วประการสุดท้ายก็ติดตามในเรื่องของการประกาศผลประกอบการของ Real Sector นะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้ก็จะมี Global Home Pro SCGP แล้วก็ปูนใหญ่นะครับ SCC แล้วก็ BH ครับผม ในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวในสัปดาห์นี้จะเป็นตัวเลข PMI ภาคการผลิตของหลายประเทศสำคัญนะครับจะเปิดเผยวันที่ 1 สิงหาคมครับในฝั่งของไทยเนี่ยจะมีตัวเลขเศรษฐกิจรายเดือนของธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยวันที่ 31 กรกฎาคมครับในฝั่งของสหรัฐนะครับก็จะมีตัวเลขดัชนีราคาบ้านแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐในเดือนกรกฎาคมอันนี้เปิดเผยวันนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวเลข GDP ไตรมาส 2 เป็นตัวเลขเบื้องต้นนะครับอันนี้เปิดเผยวันที่ 30 กรกฎาคมแล้วก็วันที่ 31 กรกฎาคมเนี่ยจะมีตัวเลข PCE ของสหรัฐนะครับแล้วก็วันที่ 1 สิงหาคมเนี่ยจะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในฝั่งของสหภาพยุโรปนะครับจะมีตัวเลข GDP ไตรมาส 2 เหมือนกันนะครับเป็นตัวเลขเบื้องต้นเปิดเผยวันพรุ่งนี้แล้วก็จะมีดัชนีราคาผู้บริโภคของสหภาพยุโรปในเดือนกรกฎาคมอันนี้เป็นตัวเลขเบื้องต้นนะครับของยูโรโซนเปิดเผยวันที่ 1 สิงหาคมครับของผมมีประมาณนี้ครับ